ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่จะมาสอนทำบั๊กตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าเอาไว้ดันแรงสี่สี่ในตอนนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเก็บแต้มได้โคตรดีเก็บดาวได้โคตรดีนะครับเพราะว่าแต่ละจุดนะครับเนาะก็คือไม่ใช่บั๊กเกียนนะครับเนาะแต่เป็นบั๊กที่เอาไว้เก็บแต้มนะครับเนาะแต่ก็มีบั๊กเกียนเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าสามารถไว้เกียนได้นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับคนแล้วนะครับว่าจะใช้แนวแนวทางที่ถูกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใช้ในแนวทางที่ผิดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าเราเอาไปทำประโยชน์นะครับเนาะก็คือเราจะได้แต้มนะครับแต่ถ้าเราไปทำผลเสียก็คือเอาไปเกียนชาวบ้านนะครับเนาะอย่างนั้นไม่ได้แต้มแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดบั๊กต่างๆนะครับวันนี้พี่มีมาให้นะครับก็มีบั๊กอมตะมีบั๊กตัวเล็กนะครับเนาะแล้วก็มีบั๊กตัวโตนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนบั๊กโหดนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กดีๆนะครับถ้าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าห้ามพลาดละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษเลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแต่ละบั๊กนะครับเนาะก็คือคัดสรรมาอย่างดีเลยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนรายการนะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของแต่ละบั๊กนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของแต่ละอันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไฮไลท์บั๊กให้ดูก่อนละกันนะครับว่าไฮไลท์บั๊กวันนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือบั๊กตัวแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊ก ice wall ไม่จำกัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นบั๊ก ice wall ไม่จำกัดนะครับบั๊กที่สองก็คือในโหมด สี่ สี่นะครับเราสามารถออกมาก่อนเพื่อนได้นะครับแล้วก็บั๊กที่สามเป็นบั๊กอมตะบั๊กที่สี่นะครับเนาะก็เป็นบั๊กตัวเล็กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือมาเริ่มบั๊กตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือสำหรับบั๊กตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับเนาะตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือให้เราหาเครื่องดีดนะครับก็ให้ตรงนี้นะครับเนาะก็คือเมื่อเราเข้าหาศัตรูไม่ได้นะครับเนาะก็ให้เราหาเครื่องดีดมาหนึ่งเครื่องนะครับเนาะก็ให้ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนและก็ให้เรานะครับเนาะกดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็เข้ามาหาศัตรูได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ สามารถใช้ในโหมดแรงหรือว่าโหมด สี่ สี่ ก็ได้นะครับ ทุกคน พี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าหลายๆคนก็คือเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้เรามาจุดนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจุดนี้นะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับว่าเลือดพี่ไม่ลดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเป็นบั๊กของทางเกมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดเดียวนี้นะครับที่แบบว่าเป็นอมตะนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเราอยู่จุดนี้นะครับเนาะก็คือเป็นอมตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือ บั๊กจุดนี้นะครับก็เป็นบั๊กแอบนะครับเนาะสามารถใช้ไว้เก็บแต้มได้นะครับหรือว่าใช้ไว้สังหารศัตรูได้นะครับทุกคนและเป็นบั๊กอมตะด้วยนะครับถ้าเราทำนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นบั๊กที่สามนะครับสำหรับบั๊กที่สามนะครับก็คือเป็นจุดนี้แล้วครับให้เรามาเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้เรามาขับรถแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อขับรถออกมาแล้วนะครับก็คือให้เรามาจอดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้เรานะครับเนาะทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะขับรถไปแล้วก็กดแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้มานะครับก็คือสังเกตได้เลยนะครับเมื่อเน็ตเราเก้าเก้าแล้วนะครับก็ให้เป็นแบบนี้นะครับก็คือแบบว่าเราจะได้ในส่วนของประมาณนี้มานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางรถนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นบั๊กของทางเกมนะครับเนาะไม่เกี่ยวกับเรานะครับก็คือรับประกันเลยนะครับเนาะว่าไม่โดนแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่สี่นะครับสำหรับบั๊กที่สี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าบั๊กนี้นะครับเนาะก็ให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะก็คือห้ามต่อเน็ตนะครับก็ต้องเป็นเน็ต Wi-Fi นะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะก็คือปิดเน็ตแล้วนะครับให้เน็ตมัน ping นะครับเนาะประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ให้เราตั้ง ice wall ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ตั้ง ice wall ไปเรื่อยๆประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับให้เราเปิดเน็ตนะครับเนาะกลับมาคืนได้นะครับทุกคนก็มันจะเป็น ice wall แบบไม่จำกัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะได้ ice wall แบบไม่จำกัดประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดโหดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้ง ice wall แบบไม่จำกัดได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรับประกันเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราหาตัวละครมานะครับเนาะก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับก็คือสามารถทำได้ในโหมด สี่ สี่ ก็สามารถทำได้นะครับก็ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับปล่อยตัวละครตัวนี้ไปนะครับมันก็จะออกมาข้างนอกประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถไปดักศัตรูก่อนได้เลยนะครับสามารถทำได้ในโหมด สี่ สี่ นะครับอันนี้ก็ถือว่าสามารถเกรียนได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโหมด สี่ สี่ มีคนทำเยอะมากนะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็คือจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กอมตะนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโดนระเบิดโดนอะไรก็ไม่ตายนะครับทุกคน ก็ถือว่าบั๊กจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าบั๊กจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นบั๊กอมตะนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบั๊กจุดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือสามารถทำได้สองบั๊กนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของบั๊กอมตะนะครับแล้วก็สองเลยนะครับสามารถส่งของให้เพื่อนได้จากข้างนอกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่เจ็ดนะครับสำหรับบั๊กที่เจ็ดนะครับเนาะก็ให้เราหาระเบิดมาหนึ่งลูกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็หาระเบิดมาหนึ่งลูกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะก็เมื่อเราตายแล้วนะครับก็ให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือกล้องศพของเรานะครับเนาะจะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กในเกมนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับบั๊กตัวนี้ต้องใช้อาวุธเสริมนะครับหรือว่าใช้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เสริมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะทำให้ล้อของมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะจมไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะได้มานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ติดบั๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นบั๊กของเกมนะครับก็เป็นบั๊กเล่นๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือให้เราปาระเบิดทำลาย ice wall ไปหนึ่งลูกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเมื่อปาไปเสร็จแล้วนะครับเนาะก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นระเบิดบั๊กนะครับเนาะก็คือจะไม่มีวันแตกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเห็นแค่เราคนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะส่วนเพื่อนจะไม่เห็นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าเอาไว้เล่นๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คืออันนี้สามารถใช้ได้ในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าปาระเบิดไปแล้วก็กดปิดเน็ตประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเอฟเฟกต์จะติดตัวไปประมาณนี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์นะครับจะติดตัวเราไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจนกว่าจะจบเกมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะอยู่กับเรานะครับเนาะจนกว่าจะจบเกมเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับสำหรับบั๊กจุดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือเข้าไปได้ด้วยเครื่องดีดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เข้ามาได้แบบนี้นะครับเนาะสามารถเข้าไปได้ด้วยเครื่องดีดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสามารถทำบั๊กได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถทำได้กับเพื่อนเลยนะครับออกมาอยู่หน้ารถแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดเจ๋งเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือบั๊กตัวนี้นะครับก็เป็นบั๊กเครื่องดีดนะครับเนาะที่แบบว่าเมื่อศัตรูเจอนะครับมาดีดก็คือจะตายทันทีเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กต่างๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนตอนนี้นะครับสามารถทำได้ในโหมด rank แล้วก็โหมด ซี ซี โหมดธรรมดาทั่วไปหรือว่าก็มีทางด้านของโหมดหมาป่าเดียวดายด้วยนะครับก็เลือกทำได้เลยนะครับว่าจะเอาโหมดอะไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าไปเกรียนคนละกันนะครับสามารถเก็บแต้มได้บั๊กเก็บแต้มได้นะครับจะไม่โดนแบนนะครับถ้าเราไปเกรียนคนนะครับเราอาจจะโดนแบนก็ได้นะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะก็คือพี่อาจจะไม่สนับสนุนนะครับเนาะอาจจะมาทำให้ดูแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการทำบั๊กนะครับเพราะว่าพี่กลัว ไอ ดี ทุกคนโดนแบนนะครับเพราะว่าพี่ทำนะครับพี่ก็ทำ ไอ ดี นอกนะครับไม่ใช่ ไอ ดี หลักของพี่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าไปทำละกันนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยละกันนะครับว่า ถ้าเราทำนะครับเนาะแบบไม่เกรียนคนอื่นก็คือเราสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเราทำแล้วเอาไปเกรียนคนอื่นนะครับอันนั้นไม่สามารถนะครับเนาะรับประกันได้นะครับว่าจะไม่โดนแบนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นข้อเป็นห่วงนะครับเนาะจากพี่ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเนาะก็เป็นแนวทางละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย